โอ้โหแสงแดดเย็นตา คือนับหนึ่งใช่ไหมนับหนึ่งใหม่
ไม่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  เราก็อยู่ตรงที่เรา ที่คุณเคยตายแล้ว
<chuckles> อ๋อมันรอใช่ไหม
ใช่เฮ้ยมืดอีกแล้ว
หัวใจตัวเต็ม ไม่ทำไมไม่เต็มจอให้ตัวนะ ขนมขนม นอนเหรอ
<laughs> อ่า อะไรวะเนี่ยอ๋อมีพิมพ์คุยกันด้วย
อืม
กำลังไปอยู่ไหน พิมพ์ตอบเขาเป็นไงวะเนี่ยอยู่นี่
นอนอยู่ นอนหลับอยู่
เราจะไป
นอน
ตอนมืดเลยเหรอ
นั่นสิ มันเห็นไหมอ่ะ
มันก็มีไฟฉายอยู่แหละ
เว้ยเรามานอนเต็นท์เดียวกันได้นะเนี่ยเตยเพิ่งรู้
เออเต็นท์ใครก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ เราน่าจะ หรือว่าเขามีให้ซื้อไหม
มันมีให้ซื้อครับ
อ่ะ
แต่มันจะเป็นสีนี้หรือเปล่า
อ๋อแสดงว่า
มันมีให้ซื้อแต่ไม่รู้ว่าซื้อตรงไหน
นั่นสิ คิดว่าจะน่าจะพกติดตัวเนาะแบบ พอมืดก็นอน
โอ้โห
เราจะออกเดินทางเลยไหม
ถ้ามืดแล้วนอนอ่ะคิดดูดิ ถ้าหิมะมันถล่มอ่ะ
ตุย
มันจะไม่เป็น safe zone เราจะไปเลยใช่ไหม
ต้ม ป่ะท้าทาย ทำไมเขาวิ่งเร็วจัง
กระโดด <laughs> อะไรนะ
อะเออ มันคือเสียง
มังกร
วาย
มัวนิ่ม
โอ้ยเดี๋ยว แบงค์คุณแบงค์
เออ กิ่ง
ไปอยู่นี่ ไปเหรอ
ไม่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  แค่ล้มเฉยๆ
เราได้ยินเสียงแล้วเรารีบปีนเลย
น้ำตก
นี่
ไม่ใช่น้ำตก
อาน้ำข้นน้ำใส
<laughs> ต้มยำอะไรนะ
เอ้ย โอ้ยเขาหลอกให้เราเดินไปทางนั้น ว้าว
เอาสว่างแล้ว
เช้าแล้ว
พอสว่างก็สว่าง ซะจนจะหน้ามืด
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ไม่มีอะไร
อ้าวทำไมชื่อผมยังเป็น DVD อยู่เลย
มันเป็นอันนั้นน่ะ ไอ้ตรงแอดอะที่มันเป็น username ของเราอะ
แก้ไม่ได้แล้วล่ะ
ที่ ใช่ ของเตยก็กลายเป็นชีนัท มีฝรั่งหลายคนมาถามบ้างเลย ถามบ่อย
ถามว่า
ๆความหมายมันไม่ค่อยดี
อ๋อ มันไปประมาณไหนอะแล้วทำไมถึงตั้งอย่างนั้นนะ
นัดนัดมันแปลว่าบ้า
แล้วบ้าไหม
อืม ไม่คือแบบว่าเตยจะตั้งเป็นชื่อถั่วไง ถั่วชีนัทน่ะ แต่ว่าตอนที่พิมพ์ใช่ไหม มันกลายเป็นแบบนี้อะ เขาอยู่ไหนเนาะ
รออยู่
มาแล้ว มันน่าจะปั้นอันนั้นได้เนาะตุ๊กตาหิมะ
เฮลูบอยเลยครับ
อะไรอ่ะ
ไต่ผาครับ ขนาดเชือกของ คนอื่นยังไม่เห็นเลยเห็นแต่ของตัวเอง
ใช
<coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
่
อ๋อถ้าเป็นอันนี้คือไม่ได้นะ
เย่
มันกดอะไรออกนะครับ
กดตรงหน้าจอค่ะตรงการถอด
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ได้ยินเสียงอะไรแล้วก็ไม่รู้
อ๋อมันไปแล้วครับ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ มันล่วงจากตรงนี้แหละ
เพิ่มเสียงได้ไหม
น้ำแข็ง
อืม อุ้ยเดี๋ยว คุณแบงค์เตยอยู่นี่ อ่ะ คุณแบงค์รู้จักแมปนี้เพราะน้องชวนมาเล่นแล้วน้องก็แบบไม่เล่นแล้ว
อืน้องที่ชวนเล่นเขาไปทหารครับ อีกคนหนึ่งที่เล่นด้วยเขาก็ไม่ค่อยที่จะเล่น
อืม
นะ
อุ้ยอือหือ เสี่ยวท้องน้อยเลย เออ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 
<laughs> เฮ้ย โอ้ย <laughs> ขึ้นอย่างนี้เลยนะหลุดโลก
เอ๊บ แข้งข้างเดิน อุ้ยอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยโอ้ย ลมแรงมาก
อย่านะ โอ้แล้วคือเพลงเรามากอะ เพลงคือแบบ สุดยอดเลย ทำไมเขาไม่ดื่มดื่มเดี๋ยวให้เต็มไปเลยอะ
ดื่มยังไป
เหมือนยิ่งสูงแบบ เพลงมันอ้าว เขามาจากไหนอะ <laughs> เขาเดิน เดี๋ยวนะเธอเบาเพลงก่อน อืม
ไปพร้อมแล้วไป นำหน้าไปเลย <laughs> ไม่อะไร
เอ่มอ๋อได้อะไรมาไม่รู้ อ๋อเตยได้เหรียญมา35เหรียญ
ผมได้มา100 เหรียญ
อือหือ เขาดูที่ตรงไหนเนาะถึงได้เหรียญไม่เท่ากันเนี่ย
ได้มา35เหมือนกันแต่ตอนเข้าเกมมันได้มา100เหรียญจริง ตอนนี้ผมได้มา ตอนนี้ผมมีอยู่441เหรียญ
เตยมี341ไปเลย ไปเลย ข้างหน้าอ๋อ ไปมองยังไงเห็นเป็นหลังคาก็ไม่รู้
ผมว่าผม ตกตรงนี้แน่ๆเลย ใช่หลังคา
ปิดแชทจอไหมคะจะได้ไม่อันนี้
ฮะ
อ่ะอ่ะของนนท์ที่บอก
อ้าวไม่ดูแล้วเหรอ นี่นะ
ก็นี่ไงเห็นอยู่วิ่งอยู่นำหน้าไปนู่นแล้ว แล้วกระโดดลงไหมเออไม่เอา คุณแบงค์
หืม ครับ
จะตายไหมน่ะ
ไปทางนี้เหรอ หรือไปทางไหน
น่าเต เตยเห็นอันนั้นอยู่ข้างล่างอะเออ โอ้โหเลือดรถ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วไปทางไหนต่อทีนี้
ขึ้นข้างบนครับ
ข้างบนเหรอ
เออนี่ นี่ไง <laughs>
โอ้ยเราต้องเดินสะพานอีกแล้วอะ ใช่ไหมเนี่ย เด น่ะข้างล่างอะ หรือว่ามันคือที่ที่เราขึ้นมาเหรอ งง อันนั้นใช่ที่เราขึ้นมาไหม
อืมมันถ้ามันเป็นกระโดดขึ้นไม่น่าใช่
เราต้องดูแมป
ดูแมปเลย
ดูยังไงทีนี้เราอยู่ไหนทีนี้น่ะ
เราอยู่ไหนแ
เราต้องมุ่งหน้าไปทาง ตัว S นี่แหละถูกแล้วเราต้องลงไปข้างล่าง
แสดงว่าผมมาตกตรงนี้แน่ๆเลยรอบที่แล้ว
ไปลง รอบที่แล้วเหรอ
ใช่ผมตกตรงนี้แหละ เออใช่ใช่ใช่ผมตกตรงนี้แหละ
แต่เตย เคย ครั้งที่แล้วเตยได้มาไหม
มา แต่ไม่ตกแล้วรอบนี้ เขาเดินชิวจังเลย
อืมเหงื่อเต็มมือ <laughs>
<coughs> น่าจะตรงนี้มั้งนะ มั้งนะ <laughs>
เออ เวลาต้องเป็นเดินอันนั้นแต่ว่าตรงนู้น
แล้วคุณเตยไปถึงไหนตอนนั้น ตอนที่ผมตก
ก็แต่ก็ เราไปพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ผมตกตรงนั้นแล้วคุณเตยก็ไปต่อ
ก่อนออกเตยตุยไม่ใช่เหรอ
ใช่
เตยตุยตรงนี้แน่ๆเลย ลงได้เหรอ
ใช่ค่อยๆลง
เม้มอยู่
ไปละ
เตยไม่น่าเปิดเสียงเลยอ่ะ มันเป็นเสียงเหมือนไม้จ้ะเฮ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมันดูยากไงหินเนี่ย
นี่มันง่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ง่าย ระดับง่ายมันสุดเลย อ๋อดูข้างๆเราต้องดูข้างๆโถ่เอ้ย ไอ้นั่นมันยืนดูทำไมไปไม่ต้องให้กำลังใจกู
<laughs> แต่เราง่าย เอาขนมไปอีกได้เปล่า นี่ไงเอาอันนี้ไปด้วย
เฮ้ยอะไรอะ เครื่องบิน
อุ้ยทำแล้วอ่ะ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยตาย <laughs> จะถึงพื้นอยู่แล้ว
อย่าบอกนะว่าเกิดที่จุดนั้น
ใช่ ใส่รองเท้า
ให้เตยรอไหม
วิ่งไปก่อนเลยครับ
อ่ะ เตยได้ยินเสียงเครื่องบินอ่ะ
ใช่อยู่บนหัวนั่น
เพื่อนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้มืดตื้อๆเลยทีนี้น่ะ มีการชวนให้ไปโกอาการ์เด้นด้วยนะ ไม่ไปลูก คุณแบงค์แล้วเราจะเจอกันตรงไหน
ข้างล่างอะไรก็ได้ครับ ผมไปอย่างรวดเร็ว
ฮะ อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
อยู่ไหนอ่ะ แล้วคนนี้ใครอ่ะเขายืนรอเพื่อนเหรอ คุณแบงค์อยู่ไหน <chuckles>
อยู่ที่เต็นท์ <laughs> เออ
ทำไมไปที่เต็นท์น่ะ
พอดีว่าเมื่อยขา
แล้วตรงนี้ไป เอ่อมาเดี๋ยวนวดให้ ขนาดนี้5:30จะมืดแล้วคุณแบ
<laughs>
งค์ <chuckles> ทำไมใจ <chuckles>
เต็นท์เดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่
คนละเต็นท์
เราจะไปพร้อมกับเพื่อนคนนั้น
ส่วนเพื่อนคนนี้จะรออยู่ที่เต็นท์นะ
อืม
หมายถึงไอ้ขึ้นจากไอ้ที่แบบมันเอียงๆใช่ไหม
อืม
เราคุยกันคนละเรื่องเดียวกันไหม
ว้า
เรียบร้อย <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห ขาวจูนพูน
เกิดอะไรขึ้นกับเขาคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> แต่ก็ยัง <chuckles>
อืม
<laughs>
เออ
โอเค ตอนนี้มันจะ3 ทุ่ม ในเกมนะ
อืม
เวลาเดินช้ามากด้วย ภาพมันตรงไหมอะตอนเนี้ย
ตรงฮะ
ตอนนี้กำลังเดินไอ้ที่มันเป็นอันน้อยๆแล้วก็กระโดดข้ามแล้วก็วิ่ง
ใช่
แล้วก็กระโดดข้าม
ตรงยาวเลยครับ ตอนนี้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อุ้ยเกือบมันหลุดไปแล้วข้างหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ทางนี้เหรอทางไหนอะ
ทางนู้นทางนู้นทาง ได้แหละมาเลย ลงเลยลงเลย
อ๋อ โอเค <laughs> ต้องตามให้มันจบครับ
โอเค นั่นสิเตยอยู่เต็นท์ไหน เลือดเตยไม่เต็มด้วยนะประเด็นอ่ะ
อ๋อผมก็95ครับ
<coughs>